เพราะผมเชื่อว่าการแก้ไขจะทำให้โอกาสที่กฎหมายนี้ได้รับการแก้ไขในสภามากกว่า และผมเชื่อว่าร่างของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่ไม่ใช่ว่าให้ใครเอาสถาบันมาทำร้ายกัน การลดโทษออกมา การเอากฎหมายฉบับนี้ออกจากหมวดมั่นคง ไม่มีใครต้องติดคุกเพียงแค่ตั้งคำถามอีกต่อไป
ถึงนาทีนี้สถานการณ์ภายในพรรคก้าวไกลกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเพราะในจังหวะที่กำลังเผชิญกับประเด็นการยุบพรรคจากผลพวงการเดินหน้าแคมเปญหาเสียงเลือกตั้งและการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่กำลังลุ้นศาลรัฐธรรมนูญว่าจะรับไว้วินิจฉัยหรือไม่แต่อีกด้านก็มีความเคลื่อนไหวควบคู่กับจังหวะการเลือกตั้งนายกอบจ.ใกล้จะมาถึงประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อการจัดทัพวางผู้สมัครก้าวไกลในจังหวัดเป้าหมายก็มีความคืบหน้าที่เข้มข้นไม่แพ้กันโดยเฉพาะหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญในการจับมือกับบรรดาบ้านใหญ่ตามกระแสด้านหนึ่งที่ออกมาว่าคีย์แมนพรรคก้าวไกลมองว่าอาจเข้ามาช่วยเติมเต็มให้กับพรรคได้มากขึ้นแต่ล่าสุดก็มีบ้านใหญ่บางหลังตัดสินใจไม่ผสานกับพรรคก้าวไกลเนื่องจากเมื่อลงรายละเอียดการทำงานเชิงลึกแล้วพบว่าแนวคิดทางการเมืองในหลายมิติแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงขณะเดียวกันเมื่อคีย์แมนคนสำคัญของพรรคก้าวไกลอีกส่วนก็ปักใจเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าจุดแข็งที่ทำให้พรรคก้าวไกลมาถึงความเสี่ยงต่อการถูกยุบพรรคอยู่ที่กุญแจแห่งความสำเร็จที่ทำให้พรรคได้สสมากที่สุดเมื่อการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก็เป็นคนบ้านใหญ่ที่มองว่ากรณีที่พรรคก้าวไกลถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปก่อนหน้านี้ว่ามีพฤติกรรมเซาะกร่อนบ่อนทำลายล้มล้างการปกครองจะเป็นปัจจัยสำคัญให้พรรคลดเพดานบินทางการเมืองในอนาคตหรือไม่แต่ที่สุดในทางกลับกันยังไม่ทันที่ตระกูลบ้านใหญ่หลายจังหวัดจะได้ร่วมงานจริงจังก็ต้องแยกย้ายการพูดคุยทำให้ระยะหลังมีกระแสออกมาตลอดว่าพรรคก้าวไกลปฏิเสธบ้านใหญ่หรือบ้านใหญ่หันหลังให้กับพรรคก้าวไกลเพราะว่ากันว่าเหตุผลสำคัญคือเงื่อนไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็ทำให้ความชัดเจนจากบ้านใหญ่โคราชจากตระกูลรัตนเศรษฐ์น่าจะปิดประตูกับพรรคก้าวไกลไปเรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นยังมองไปที่ศึกนายกอบจ.เชียงใหม่ยังมีเงื่อนไขที่ลึกลับซับซ้อนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมืองที่มีส่วนได้ส่วนเสียกันหลายฝ่ายเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าสองสนามท้องถิ่นในเชียงใหม่ทั้งตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่และนายกอบจ.เชียงใหม่ก็เป็นเดิมพันที่ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะแพ้ไม่ได้เพราะคู่แข่งคนสำคัญในสนามนี้ก็หนีไม่พ้นพรรคก้าวไกลที่ตัดสินใจส่งพันอาจชัยรัตน์นั่งเก้าอี้นายกอบจ.เชียงใหม่ในนามพรรคทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็มีชื่อแคนดิเดตคนในเครือข่ายของบุญเลิศบูรณุปกรณ์อดีตนายกอบจ.เชียงใหม่ทั้งภัยรัตน์ใหม่ชมพูอดีตรองนายกอบจ.เชียงใหม่ลูกทีมของบุญเลิศในกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมผู้เป็นพ่อของพลอยเพชรรัตน์ใหม่ชมพูสสเชียงใหม่เขตหนึ่งพรรคก้าวไกล หรือแม้แต่กุ้ง ทัศนีบูรณุปกรณ์ อดีตสสเชียงใหม่ที่ตัดสินใจทิ้งพรรคเพื่อไทยก็เคยถูกจับตามองว่าพรรคก้าวไกลจะส่งเป็นผู้สมัครหรือไม่ แต่สุดท้ายก็กลับตาลปัตรเมื่อเบื้องลึกเบื้องหลังมีการพูดกันหนาหูขึ้นเรื่อยๆว่าดีลระหว่างผู้นำจิตวิญญาณทั้งสองฝ่ายลงตัวเพื่อจำกัดเส้นทางเดินของกลุ่มการเมืองที่ท้าทายอดีตนายกรัฐมนตรีเพราะมีเงื่อนไขออกมาทำนองว่าพรรคก้าวไกลต้องไม่ส่งคนในเครือข่ายหรือมีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับคนในตระกูลบูรณุปกรณ์ลงสมัครในสีเสื้อพรรคก้าวไกลเพราะจะยิ่งสร้างความแข็งแกร่งจนสั่นคลอนพรรคเพื่อไทยเชียงใหม่ในอนาคตท่ามกลางกระแสดีลลับฮ่องกงที่เคยถูกพูดถึงในช่วงฝุ่นตลบจากการจัดตั้งรัฐบาลก็เริ่มกลับมาพูดถึงกันอีกครั้งภายหลังจากสวหมดวาระจะมีการปรับองค์ประกอบของพรรคร่วมรัฐบาลครั้งใหม่หรือไม่นอกจากนี้การเดินเกมของพรรคก้าวไกลยังต้องฝ่าด่านหินอีกมากมายทั้งการรวบรวมกำลังพลในการชิงเก้าอี้นายกอบจ.รวมถึงการปิดดีลต่างๆจะส่งผลบวกหรือลบกับพรรคในระยะยาวมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นในวันที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเปลี่ยนหมากทางการเมืองสลับตัวละครมาเดินนำเกมครั้งใหม่แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนยังคงอยู่ที่พรรคก้าวไกลยังเป็นศัตรูสำคัญในกระดานทางการเมืองในวันข้างหน้ากับจุดหักเหต่อกรณีการยุบพรรคที่จะเป็นเดิมพันบนปากเหวทั้งสิ้น